คนนี้จิว่าวันนี้นะคะพบกับช่องสตรีสีดงแคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนมิระอินะคะ เรามาทำอะไรนะคะ เรามาทำงานค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทุกคนนะคะก็จะทำทาโกยากิกินกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเตรียมของอยู่นะคะ
อุ้ยฉันยุ่งมากเลยค่ะ
ยุ่งมากใช่ไหมคะเราเป็นนักชิมใช่ไหม
มากเลย ใช่
อันนี้ก็คือ
คือลงมาก็คือทุกคนทำหมดเลย
วัตถุดิบของเราก็คือปูองปูอัดนั่นเองนะคะ
เหลือเวลาอีกสามนาที
แล้วก็ม
ต้องจัดจานแล้วนะคะ
ี กะหล่ำนะคะ อันนี้ก็คือมาซาโกะเซนเซนะคะกำลังหั่นให้เราอยู่นะคะ
คุณแม่ชาวญี่ปุ่น
คุณแม่ชาวญี่ปุ่น
บะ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 
แต่แดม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 
แต่งหน้าให้ป้าเขาด้วยนะ
แต่งหน้าบ้างนะคะ
โอ๊ยก็ดูหน่อยมันมีสองหน่อมาด้วยอีฉันไม่มี
แล้วมีอะไรบ้างคะ
อันนี้ปลาหมึกกับกุ้งฮะ
มีกุ้งกับปลาหมึก
ปลาหมึกกับกุ้งภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงคะ
เอบิกับอิค่ะ
อ๋อบิกะอีค่ะ ไม่มี
ทาโกะลูกทาโกะ
ฮาโก ระหว่างที่เรารอชิมนะคะ เราก็ไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำทาโกยากิของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบวัตถุดิบ
มุกมุกมุก
อันนี้ก็คือวัตถุดิบนะคะ คือกระหล่ำปี หอม ปูอัดค่ะ แล้วก็แป้งทาโกยากินะคะ หาซื้อได้ที่ฮัลโหลเซนเซโดโคเดใครมาชิตะกะこれ
これは、えっと、どこだ。えっと、マ、マクロとトップ、トップスマーケット。
อ๋อ อยู่ที่แมคโครแล้วก็ท็อปก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ
トップマーケットですね。
น้ำจิ้มนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าปลาหมึก นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สาหร่าย สาหร่ายฟอยล์ สาหร่ายฟอยล์กับนี้ โอเค อันนี้ก็คือแป้งนะคะที่เราจุนบิไว้เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะมาทำให้ดูว่าทำกันยังไง
ได้แค่ครึ่งเดียวนะ
อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็หมุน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 ค่ะ
ไอเอเฮาไอนาพิม
เนี่ยค่ะพอแป้งเริ่มแข็งตัวนะคะแล้วก็จะแบบหมุนเริ่มหมุนค่ะ
ตอนแรกก็ ใส่อยู่ตอนนี้ก็เริ่ม
ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมเขาขายแพงค่ะ มันเปลืองแป้ง <laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะ มันทำยากนะคะ กว่าจะได้แต่ละก้อนนะคะ
สารมัดดาตังก็ได้
กักตัวหรือยังนี่ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เราจะสำเร็จแล้วค่ะ เรายืนดูจะสำเร็จแล้วค่ะ
ใกล้ ใกล้จะเป็นตะคริวแล้ว
ใช่ใกล้ละ
ใกล้จะเป็นตะคริวแล้วใช่ไหมคะเชฟ
ใกล้ละฮะ
เชฟคะ
ฮะ
เคล็ดลับความอร่อยของเชฟคืออะไรคะ
คือมือต้องไม่ล้างฮะ
เอีย ขอบคุณค่ะ
ฮะ
น่าจะนัวนะคะ
อูมามิจะอยู่ในในมือนี่แหละใช
อูมามิจะอยู่ในมือของเรา
่
โอเคค่ะ
น่าจะนัวดีอันนั้นคือผู้ช่วยเชฟมาสโกะใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะเชฟ ใครช่วยใครตอนนี้ยังงงอยู่
ไม่ ฮัลโหลเชฟ ผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ช่วยดู 応援してくれるんですか？
そう、見、見る日本人、
見
<laughs> มีเรื่องจริง
作るタイ人、作るタイ人。
อันนี้เชฟเหมือนกันค่ะ เชฟบะ
เชฟบะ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 
แต่งหน้าให้ป้าเขาหน่อยนะ
<laughs> ลืมแต่งหน้าลืมแต่งหน้า
ไม่ได้ลืมไม่มีเวลา
ไม่ ไม่ตอนตัดต่ออย่าลืมแต่งหน้าให้ป้า
<laughs>
อ๋อไม่
เมื่อยไหมคะเชฟ
ไม่มาก
เพิ่งได้หม้อเดียวเองแล้วเนี่ย <laughs> หม้อเดียวยังไม่ได้เลย
เอาก็สลับกันทำไง
เราเปลี่ยนเป็นโอโคโนมิยากิไหม
ง่ายดีนะ เห็นด้วย ค่ะระหว่างนี้เราก็กำลังรออยู่นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเราก็จะตัดภาพไปตอนที่สุกเลยนะคะ
ก็คือสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ
สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ
สัปดาห์หน้าก็คือศุกร์หน้านะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยัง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 
เอาละ
แล้วเราก็จะใส่มายอง
ดีมาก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 
นะคะ
すごいすごい。
โอ้ยน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เราก็ใส่อะไรคะ
ปลาแห้งจ้า
ปลาแห้งค่ะโรยหนังหน้าลงไปนะคะ ก็ดีมากเลยค่ะ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
อืม
อะละอะละ
เอาละอันต่อไปคืออะไรคะเชฟ
โอ้ย อันต่อไปคือ
โนริจ้ะ
โนริแปลว่าอะไรคะ
สาหร่ายแห้ง
โนริสาหร่าย
สาหร่ายทอดกรอบ
เท่าแก่น้อยไหมจ๊ะอุ๊ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ข้ามไป
ไม่เอา
ไม่
ไม่พูดตัดออก
ต่อไปสาหร่าย
แม่ดูอยู่นะแม่ดูอยู่นะหัวเปลืองอ่ะข้างล่างอ่ะหกอ่ะเปลืองอ่ะเอ้ย
สาหร่ายค่ะ โอ้ยจานนี้เท่าไหร่คะเชฟ
เอ่อแปดล้านสีค่ะ
ไม่ซื้อค่ะ
อุ้ยทำไมถูกจัง
เอาเหรอ
เออแปดล้านสี่นี่ยี่สิบบาทเองนะ
เอาเหรอ
อืม
ฮัลโหล
อ่ะงั้นยี่สิบก็ได้ はい、できました。
ฉันว่าดูไปดูมามันเหมือนโอโคโนเป็นคนที่
そう。
โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูหน้าตากันนะคะ เดี๋ยวขอยืมหน่อยนะคะ
ไม่ให้ยืม
เราไม่ได้ทำเองเราก็ขอยืมหน่อยนะคะ
ขอจบ
お召し上がりください。
นี่ค่ะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ขอตัวไปกินกันนะคะ บ๊ายบาย
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย